มาแล้วนะคะตรงนี้นะคะเมื่อกี้ที่ครูพาคำนวณมันจะเป็น สี่จุดหนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด อ่ะหนูก็เอามาอภิปรายยึดตรงนี้นะคะทำไมมันถึงเป็นมากเพราะว่ามันเป็นช่วงคะแนนมันอยู่แค่มากเนาะมันมีช่วงคะแนนให้ดูหนูก็ไปพิจารณาเอานะคะพอหลังจากนั้นหนูก็ต้องมาบอกด้วยว่าเหมือนกันค่ะกับข้างบนอธิบายว่าจากตารางพบว่าอันนี้ให้เรียงจากลำดับของที่มีเลขคะแนนสูงสุดไปถึงน้อยสุดต้องดูยังไงดูอย่างนี้ค่ะหนูต้องมาหาเลขว่าอันไหนมากที่สุดในนี้เฮ้ยมี สี่จุดแปดศูนย์ สี่จุดหกศูนย์ ไล่มาอ๋อมากสุดก็คือ สี่จุดแปดศูนย์ ล็อกมันไว้ค่ะอันนี้คือที่หนึ่งหนูจะเขียนด้วยดินสอหรืออะไรของหนูก็แล้วแต่นะเดี๋ยวครูพาดู เดี๋ยวพาเฮ็ดไปเลยหนูสิได้ไปอภิปรายได้ถือเด้อ อันนี้อันนี้หนูไม่ต้องไปทำตารางเพิ่มนะลูกแต่ครูทำให้ดูดูเพื่อว่าหนูจะได้ไปคิดได้คิดออกว่าเอ้ยตรงนี้คืออะไรนะคะ มาดูตรงนี้ เอาทำไมตัวหนังสือตก แป๊บนึงนะเด็กๆนะ ครูลากให้มันอันนั้นก่อน อ่ามาแล้วนะคะ เวลาดูดูเลขสองตัวประกอบกันตัวนี้มันมากกว่าเพื่อนอยู่ละมันเลย
ไม่ต้องดูอะไรเลย อันนี้คือที่หนึ่ง ทีนี้หาที่สองช่วยครูซิ มันมีสี่จุดเท่าไหร่ สี่จุดหกศูนย์ เนี่ยมีอยู่สามอันแต่อันไหนหนูจะให้เป็นที่หนึ่งหนูต้องดูเลขข้างหลัง เพราะว่าข้างหน้ามันเหมือนกันอันนี้แปดเก้า อันนี้แปดเก้าถ้าแปดเก้าเหมือนกันเลือกเอาเลยว่าจะเอาอันไหนขึ้นก่อนบ่เป็นอย่างนะคะสมมติว่าให้อันนี้เป็นสองนะคะให้อันนี้เป็นสาม เนาะ แล้วทีนี้อันนี้มันเป็นแปดห้ามันน้อยกว่าเพื่อนหนูก็ให้มันเป็นลำดับที่สี่ ที่ใส่เลขข้างหลังเพื่อให้หนูรู้ว่าหนูจะพูดถึงอะไรก่อนในตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ ไปละ สี่จุดหกศูนย์ มีเอียงอีกเนาะอ๋อ สี่จุดสี่ศูนย์ มีกี่อันไล่ดูซิเอาครูใส่ตัวสีเหลืองก่อนนะคะ สีเขียวเหลืองบ่ได้ละนะคะ สี่จุดสี่ศูนย์ มีกี่อันนะนะคะ ทั้งหมดอ่ะมีสองอันไหมมีอีกไหม ไม่มีแล้วนะคะทีนี้ดูเลขหลังค่ะ อันนี้แปดสี่ห้าห้าแสดงว่าอีแปดสี่เนี่ยต้องอยู่ลำดับก่อนนะคะก็ต้องเป็นห้า นะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นหกลำดับที่หกที่หนูจะพูดถึงมันต่อมาหาลำดับที่เจ็ดสิเฮ้ย สี่จุดสองศูนย์ สี่จุดสองศูนย์ สองอันวิอันนี้มากกว่าอันนี้เป็นเจ็ดนะคะ อันต่อมา สี่จุดสองศูนย์ เนี่ยเป็นแปดเพราะว่ามันจุดสี่ห้าข้างหลังหนูต้องดูเลขหน้าเลขหลังประกอบกันถ้ามันเลขเท่ากันนะคะแปดนะคะต่อมา เอาเมื่อกี้ครูใส่ผิดมองปะ สี่จุดสี่ศูนย์ มีสามอันบุญนะเด็กน้อยนะคะแปด สี่ สี่ ห้า แล้วก็ เดี๋ยวเด้อไปดึงเด้อเด็กหน่อยเด้อครูเบิ่งก่อน อ่ะ อันนี้เป็นสองศูนย์สองศูนย์ สอง ศูนย์ เวลาหาก็ดูอย่างนี้นะลูกนะคะ มีอีกไหมสองศูนย์โอเคไม่มีแล้วนะคะมีห้าห้าแปดสี่สี่ห้านะคะดังนั้นเนาะ ทีนี้ก็ต้องเป็น เจ็ดนะคะ อันนี้ต้องเป็น แปดอันนี้ต้องเป็น เก้านะคะ แล้วสุดท้ายสี่จุดสี่สามมันน้อยกว่าเพื่อนหนูก็ต้องให้มันเป็นลำดับสุดท้ายที่หนูจะพูดถึงมันนะคะก็ไปหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดนะคะเก้าแล้วก็สิบ ทีนี้ครูพาหนูเรียงเช่นอย่างที่พาเรียงเพราะว่าตรงนี้ค่ะหนูต้องพูดถึงมันว่าจากตารางที่หนูทำมาเนี่ย มันมีอะไรที่มันโดดเด่นที่สุดในผลิตภัณฑ์ของหนูแสดงหูว่าอ๋ออันนี้ฉันดีแล้วฉันแค่รักษาคุณภาพอ๋ออันนี้ฉันว่าดีฉันต้องไปปรับเนาะนะคะเวลาพูดระดับความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่างที่ตอบแบบสอบถาม หนูก็มาขึ้นเลยขึ้นหัวข้อเลยอันไหนมากที่สุดเมื่อกี้ครูพาหนูเรียนใช่ไหมหนึ่งก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ อ๋อโอเคนะคะหนึ่งคือ สี่จุดแปดศูนย์ หนูต้องบอกว่าการตัดสินใจซื้อ ผลิตภัณฑ์อยู่ในระดับมากทีนี้ x bar เนี่ยนะคะคือค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดแปดศูนย์ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เอส ดี อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า คู่มาตรใส่ นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะนักเรียนต้องดูว่าเลขไหนมากที่สุดก็เอาตรงนั้นนะคะตรงนี้เนาะหัวข้อที่หนึ่งนะ อันนี้มัน สี่จุดแปดศูนย์ กับ สี่จุดสี่สี่ห้า นะลูกนะ ปึ๊บแบบนึงเด้อ สี่ห้านะคะสรรพคุณเรียงเลยลูกอันที่สองนะคะไล่ข้อมูลเหมือนกันค่ะระดับความพึงพอใจ ทำเหมือนแบบนี้เลยนะคะเหมือนเป็นการพูดถึงว่าที่ฉันทำมาทั้งหมดเนี่ยอันที่มาเป็นอันดับหนึ่งคืออันนี้นะอันดับสองคืออันนี้นะเอาง่ายๆเหมือนกันเรียงลำดับว่า สมมติดูสอบใครสักคนเนี่ยคนที่มาที่หนึ่งคือคนนี้นะคะแนนอยู่ที่เท่านี้อะไรเงี้ยค่ะเรียงเหมือนกันเลยนี่คือบทที่สี่นะคะต่อไปบทสุดท้ายค่ะ บทที่ห้านะคะ บทที่ห้าเนี่ยนะคะเป็นการพูดถึง ผลการวิจัยนะคะเป็นสรุปผล อภิปรายผลแล้วก็เสนอข้อเสนอแนะนะคะมันจะมีอยู่สามอันคือสรุปนะคะอภิปรายนะคะแล้วก็ข้อเสนอแนะทีนี้มาดูนะคะอันนี้มันเหมือนเป็นการพร่ำพรรณนาเนื้อหาที่อยู่ในเล่ม
เราว่าจากที่เราทำวิจัยมาแล้วผลิตภัณฑ์โดยสรุปโดยรวมแล้วมันดีไหม แล้วที่เราทำเนี่ย เราทำอะไรบ้างเช่นอันที่หนึ่งเนี่ยเราสร้างแบบสอบถามมานะจนได้ข้อมูลมาว่าคนมีความพึงพอใจเท่าไหร่นะคะหนูก็ใส่เข้ามามีคนพึงพอใจเท่านี้นะแล้วก็ในแบบสอบถามฉันปีนี้นี่นี่แล้วสุดท้ายฉันพบว่าเมื่อฉันไปสำรวจแล้วฉันพบว่าตรงนี้แหละลูกนะคะ คนที่ตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์อันดับสองนะคะคือเรื่องสรรพคุณไม่ต้องเอา
ตัวเลขแบบส่วนหนึ่งเป็นมาตรฐานกับค่าเฉลี่ยมาแต่เอามาแค่ว่าลำดับหนึ่งคืออะไรสองคืออะไรนะคะ อ่ะอภิปรายผลนะคะ ก็คือเอาจากบทที่สี่อะลูกเมื่อกี้ที่เราดูอะค่ะเรื่องอะไรบ้างเรื่องการตัดซื้อตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก นะก็คือไปเอาผลจากบทที่สี่มาชี้ให้เห็นว่าอ่ะอันนี้หนูต้องอธิบายเพิ่มเติมว่าที่เขาให้มากเนี่ยเพราะอะไรบ้างสิ่งที่หนูจะได้คือจากคำตอบของ คนที่หนูได้นั่งพูดคุยสมมติว่าหนูไปแจกแบบนั้นหรืออีกแบบหนึ่งผู้เชี่ยวชาญที่หนูไปสอบถามว่าเฮ้ยที่เขาตอบแบบนี้ให้หนูอะครูว่ามันมีอะไรบ้างที่มันเด่นๆด้วย ครูให้ข้อมูลมาผู้เชี่ยวชาญให้ข้อมูลมาเอามาลงในนี้ค่ะหรือนะอันสุดท้ายตัวหนูเอง เอ๊ะที่เขาแบบให้ฉันมากที่สุดมันน่าจะแต่ต้องเอาเรื่องที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะเพราะว่าการตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยอย่างเช่นกลุ่มเป้าหมายมันตรงไหมนะคะแล้วมันมีความน่าสนใจยังไง คือเหมือนประมาณว่าหาเรื่องมาประกอบมันด้วยอย่าเอาแค่ผลว่าระดับมากที่สุดแล้วจบที่ปุ๊บเลยไม่ได้นะคะต่อมา สรรพคุณของผลิตภัณฑ์มีความพึงพอใจระดับมากที่สุดเพราะว่าอะไรซึ่ง ไล่ไปค่ะเพราะว่าขนมนางเล็บของหนูเป็นยังไงสรรพคุณมันแบบว่าเป็นขนมนางเล็บสมุนไพรไหมหรือช่วยลดหุ่นลดคอเลสเตอรอลในร่างกายหรือเปล่าพูดได้นะคะ ทุกข้อนะคะไล่มาเนี่ยที่อยู่ใน แบบสอบถามอะค่ะมันมีทั้งหมดสิบข้อใช่ไหมลูกข้อไหนรวมกันได้รวมนะคะอย่างของครูเนี่ยนะคะมันจะมีความพึงพอใจด้านสีและกลิ่นจริงๆมันต้องแยกกันแต่ทีนี้ครูก็ใส่มาด้วยกันนะคะเราสามารถแยกได้นะคะแล้วก็ข้อเสนอเนี่ยหมายถึงว่าถ้าคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์เนี้ย แล้วแบบประมาณว่าอยากจะเอาไปทำวิจัยต่ออยากจะไปทำผลิตภัณฑ์ต่อหนูต้องให้ข้อมูลว่าเป็นการวิจัยเพื่อการศึกษาในระดับชั้นปวชสามเท่านั้นหากผู้ใดสนใจเนี่ยสามารถที่จะแบบไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็หาข้อมูลทางยามาประกอบได้ เหมือนให้คำแนะนำเขาว่าถ้าคุณจะทำคุณต้องดูอะไรบ้าง สองเขาควรจะแบบอ่านข้อมูลจากหลายๆฉบับนะไม่ควรจะเป็น
ฉบับเดียวนะคะแล้วก็ควรจะหาวิธีมาผสมผสานกันให้มันได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยนะคะนี่คือข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไป
ในการทำโครงการครั้งต่อไปด้วยถ้าคุณจะทำโครงการครั้งต่อไปคุณต้องดูรายละเอียดพวกนี้นะคุณจะได้ไม่พลาดนะคะเป็นต้นนี่คือห้าบทนะคะ ทีนี้นะคะ อ่ะบรรณานุกรมนะคะ เวลาเขียน ชื่อนะคะของคนที่ทำวิจัยหรือของคนที่แต่งเนี่ยต้องมาก่อนนะคะถ้ามีสองคนให้ใส่คำว่าและนะคะถ้ามี หลายคนนะคะก็เป็น ชื่อคนที่หนึ่งนะคะวงเขาเรียกว่าอะไรอะคอมมานะคะชื่อคนที่สองแล้วคนสุดท้ายก็ไปเป็นและนะคะสุดท้ายปิดจบของทุกประโยคต้องเป็นจุด full stop อย่างเงี้ยค่ะหนูเห็นไหมข้างหลัง เดี๋ยวขยายให้นะคะ ต่อมานะคะ ต้องมาใส่พศที่เขาทำถ้าหนูไปค้นจากหนังสือ หนังสือเนี่ยผลิตปีไหน ใส่ปีลงไป เขาจะได้รู้ว่าเป็นข้อมูลเก่าหรือข้อมูลใหม่ ถ้าคนมาหาข้อมูลจะทำผลิตภัณฑ์ป้าจะไปหาแต่ว่าปีเป็นปีสี่ห้ามันเป็นข้อมูลปัจจุบันปะนี่ไม่ปีล่าสุดว่าเขาก็จะดูไปเรื่อยๆนะคะ เรื่องอะไร ใส่พศเสร็จปุ๊บใส่จุด full stop ด้วย กัญชาสมุนไพรมหัศจรรย์นะคะ สมมุติว่ามันไม่มีคำว่าเล่มหนึ่งก็จุดนะคะ ข้างหลังมัน กรุงเทพนะคะ ถ้าจะใส่นะคะเป็นเล่มหนังสือหรืออะไรเงี้ยนะคะ หรือข้อมูลเนี่ยใส่เขาเรียกว่าจุดสองจุดเนี่ยนะคะ ภาษาไทยเอินว่าอย่างคู่กับลืมนะคะ work of นะคะ อย่างเช่นมันเป็นชื่อหนังสือชื่อเล่มชื่อของสำนักพิมพ์ที่ตีพิมพ์ค่ะนะใส่ตรงนี้นะคะ มันจะมีอยู่ตามเล่มหนังสือที่อยู่ขอบสันหนังสือนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นสองบรรทัดล่ะคะครู หนูต้องทำยังไง หนูต้องเอาแบบว่าไปชิดกันไหมไม่ค่ะ ถ้าเป็นสองบรรทัด บรรทัดที่สองของหัวข้อนี้จะต้องแถบเข้ามาหนึ่งแถบ มันเหลืออะไรก็ไล่ลงไป บรรทัดที่สามละครูแถบมาอีกหนึ่งแถบค่ะ มันจะไม่เหมือนการพิมพ์งานทั่วไป ถ้าพิมพ์งานทั่วไปหนูจะแถบเข้ามาแล้วหัวข้อต่อไปก็จะยาวออกมายาวออกมาใช่ไหมคะ แต่ถ้าบรรณานุกรมคือหัวข้อแรกนะคะ อยู่หน้าสุดเลย แล้วบรรทัดรองอยู่ถัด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 เข้าไปนะคะ แต่ถัดในระดับเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ นี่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 อย่างนี้นะคะ แล้วนะคะ ถ้ากรณีที่หนูไปค้นนะคะในอ่ะขอโทษนะคะไปค้นในเว็บไซต์หนูทำยังไงได้ หนูก็ต้องบอกว่าหนูไปเอามาจากไหน เช่น กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ใส่เป็นเว็บไซต์ไปนะคะ ถ้ามันเป็นขีดเส้นใต้คลิกขวานะคะ เพื่อเอา hyperlink ออก มันจะมีว่าเอาลิงก์ออกอะนะคะ ตรงนี้ก็บรรทัดที่สองเหมือนกันค่ะ ใส่เข้าไปด้วยว่าอ้างถึงวันที่เท่าไหร่ คือหนูเข้าไปสืบค้นวันที่เท่าไหร่นะคะ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะคะ นี่คือหลักของการเขียนบรรณานุกรมนะคะ สารบัญต้องไอ้นี่ไหมลูก สารบัญเนี่ยเอาง่ายๆนะคะ มันอยู่หน้าไหน หนูก็เอาเลขหน้ามาลง แต่นะคะ ให้นักเรียนจำไว้เสมอว่านะคะ บทคัดย่อต้องเป็นหน้าโกนะคะ ภาษาไทยภาษาอังกฤษหน้ากอหน้าขอนะคะ กิจกรรมประกาศหน้าขอ ครูคะทำไมมันไม่เรียงเป็นเลข เพราะว่าอะไร เพราะว่า pattern เนี่ยใช้เป็นเลขแล้ว หนูต้องให้เขาเห็นว่า เฮ้ย หลักของการเขียนพวกเนี้ยนะคะ ถ้าเบ็ดเสร็จแล้ว ถ้าเป็นหน้ามันคล้ายๆ ไม่ใช่ผ้าผ้ากระหนวกแต่เป็นหน้าส่วนเสริมอะถ้าใส่กอขอคองอนะคะ นี่เป็น pattern ของการทำเล่มวิจัยทำเล่มโครงการเลยนะคะ ทีนี้แบบเนี้ยตรงเนี้ยหนูก็เหมือนของครูเลย หนูมีหน้าที่ปรับเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ไปดูหน้าของตัวเอง ฉันจัดไว้อยู่หน้าใดเอามาใส่นะคะ แนวคิดที่เหมือนกันค่ะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ทีนี้นะคะ จะมีอย่างหนึ่งที่นะคะนักเรียนที่บอกนักเรียนก่อนว่าครูคะคือสารบัญหนูมันยาวอะค่ะมันต้องเป็นหน้า แบบหน้างออย่างเงี้ยไหมไม่ค่ะสมมติว่าซอโซ่ซอกระเสือกมันต้องไล่ไปค่ะตามลำดับเลย แล้วมาดู สารบัญตารางนะคะแล้วก็สารบัญภาพนะคะสมมุติว่าตารางที่หนึ่งของหนูคืออะไรหนูก็ต้องบอกด้วยนะคะตารางที่สองอยู่หน้าไหนมันคือเรื่องอะไรเนี่ย เอาก๊อปมันมาลงแล้วก็เอาหน้ามันมาลงรูปเหมือนกันค่ะสารบัญรูปก็ต้องเป็นคำว่ารูปที่หนึ่งรูปอะไรรูปที่สองรูปอะไรถ้าหนูใส่รูปหนูต้องไปใส่ใต้รูปว่ารูปที่หนูเป็นรูปแบบอ้างอิงเกี่ยวกับ สมุนไพรไทยอะไรเงี้ยค่ะถ้าหนูทำเนาะ นี่ก็จะหมดแล้วนะคะในเล่มทั้งหมดห้าบท อ่ะทีนี้เนาะหมดแล้วนะเด็กๆเดี๋ยวครูจะส่งวิดีโอให้นะคะ